สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า วันนี้ผมมาอีกแล้วเนาะผมมาแป๊บๆจ้ะ ตอนนี้แหววมาอยู่ตรงสำนักงานในออฟฟิศของเขาเพราะว่าแหววจะต้องมาเซ็นเอกสารเพื่อที่จะยกบ้านให้เขาจ้ะ เพราะว่าแหววขายบ้านเนาะวันนี้เป็นวันที่แบบว่า เอากุญแจบ้านให้คนที่เขามาซื้อบ้านแล้วเขาก็จ่ายเงินเราวันนี้จ้ะแหววขับรถมาถึงเรียบร้อยแล้วจ้ะ เดี๋ยวยังไงแหววคงไม่ได้พาเขาไปดูข้างในเนาะว่าเป็นยังยังไงตรงออฟฟิศเขา เดี๋ยวจะให้ดูแวบๆเนี่ยตรงด้านหลังเนี่ยจ้ะเป็นออฟฟิศที่แบบจะต้องมาเซ็นเอกสารแล้วก็ให้กุญแจบ้านก็เจ้าของบ้านคนใหม่ที่เขามาซื้อบ้านแบบหลังนั่นจ้ะ อ่า จากตรงนี้ ห่างจากบ้านแบบประมาณห้าสิบนาทีจ้ะเบลก็ขับรถมา <laughs> ได้เจ้า จี พี เอส นี่แหละที่ว่าช่วยช่วยแหววนะบอกทางแหววมาจนมาถึงสถานที่เรานัดกับเขาไว้จ้ะเป็นออฟฟิศแบบว่า ขายบ้านรับซื้อบ้านอะไรประมาณเนี่ยจ้ะ เนี่ย เดี๋ยวยังไงแหววต้องรอเขาอีกประมาณสิบนาทีแหววก็ถึงจะเข้าไปเจอนายหนาแล้วก็เซ็นเอกสารยกบ้านให้เขาจ้ะ เดี๋ยวยังไงไปเจอกันตอนที่แหวว ขับรถไปรับแม่ย่าแหววเพราะว่าแหววต้องอ่าขับรถไปรับแม่ย่าแหววจะแม่ย่ามาอยู่กับพี่สาวหนึ่งอาทิตย์จ้ะจากตรงนี้ไปบ้านแม่ย่าประมาณยี่สิบนาทีถ้าแหววทำธุระเสร็จเรียบร้อยแล้วแหววก็จะไปรับแม่ย่าจ้ะเดี๋ยวตามไปบ้านพี่สาวกันจ้ะ นี่จ้ะตรงออฟฟิศที่แหววจะมาเซ็นเอกสาร แล้วก็เอากุญแจบ้านยกบ้านให้เจ้าของคนใหม่เขาเนาะแล้วเขาก็จะ จ่ายเงินเราจ้ะ เนี่ยก็ตรงเนี้ย ตอนนี้แหววก็ลูกๆแวะปั๊มน้ำมันจ้ะ มาซื้ออาหารแวะแวะกินอาหารกันก่อน ลูกๆเขากำลังอ่า ออเดอร์อาหารจ้ะ แล้วเราก็จะไปจ่ายเงิน ต่อแถวจ่ายเงิน เราสั่งน้ำแล้วเราก็จะมารับตรงนี้จ้ะ Where is one more?
As you visit our stores, please join us in practicing safe habits from fellow customers and associates and keeping all
เมื่อตะกี้แบบขายบ้านอะไรเรียบร้อยแล้วจ้ะเอกสารเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วจ้ะ เราก็เลยแวะ มาตรงปั๊มน้ำมันขับรถมาแวะตรงปั๊มน้ำมันเราจะซื้อกับข้าว กินในรถกันก่อนจ้ะเพราะว่ากลัวจะขับรถกลับไปถึงบ้านก็คงจะมืดก่อนแล้วเด็กๆเขาก็คงจะหิวข้าวฝนตกด้วยจ้ะแบบไม่อยากแวะไปอ่ากินในร้านอาหารเนาะเพราะว่าแบบต้องรีบไปรับแม่ย่าอยู่กับบ้านพี่สาวด้วยจ้ะเราก็เลยแวะซื้อไก่ทอดกับปั๊มน้ำมันจ้ะ เอาลูกอ่ะ Thank you. อืม เดี๋ยวคุกกี้ น้องเจนตาซื้อคุกกี้ด้วยอ่ะ นี่เฮีย เขามีซอสมีอะไรให้เรียบร้อยเอาให้น้ำมีด้วยอันนึงลูก Ketchup ด้วย มีน้ำซอสอะไรให้เรียบร้อยจะน้ำจิ้มให้เรา อาหารปั๊มน้ำมันจ้ะวันนี้ น้ำดื่มเหรอ เราซื้อมาเมื่อตะกี้เราจ่ายไป เก้าร้อยบาทจ้ะ เป็นเงินไทยเก้าร้อยบาท สั่งอาหารคนละเมนู แล้วก็น้ำดื่มคนละแก้วจ้ะ จ่ายไปทั้งหมด เก้าร้อยบาท เราจะให้ดูไก่ ไก่ห้าชิ้น ของน้องเจนาต้าก็สั่งไก่ห้าชิ้น แต่ของน้องอลิเซีย เอ่อนางกินอะไรเนาะเดี๋ยวเราจะให้ดู น้องอลิเซีย หนูกินอะไรลูก อลิเซีย
Hmm?
หนูกินอะไร
Mac and cheese.
น้องอลิเซียกินอ่ะ macaroni and cheese ของน้องเจนาตากินไก่จ้ะ
Ah.
เอ้า <laughs> เดี๋ยวให้มัมมี่ดูหน่อยลูก
There is plastic in it.
Take it out. น้องเจนาตากินไก่ นั่งกินข้าวในรถจ้ะ เดี๋ยวกินเสร็จแล้วถึงจะไปรับย่า เดี๋ยวหิวข้าวก็ไม่ได้กินข้าวเช้าข้าวเที่ยง เพราะว่ามัวแต่ทำธุระน่ะ แล้วก็ออกไปนี่แหละ เกี่ยวกับขายบ้านนี่แหละ นี่เดี๋ยวมากินไก่ก็แล้วจ้ะ
I think that strawberry
อืม
dragon fruit one would taste better.
หิวข้าว ฝนก็ตกไปปล่อยด้วยจ้ะ อืม อร่อยอยู่
Mm.
อร่อยไหมลูก อร่อยค่ะ
Okay.
น้องเจนต้าไอ้สั่งอ่ะเฟรนช์ฟรายมาด้วย
Okay.
อ๋อเย็นชื่นใจ อืม thank you.
You're welcome.
นางชอบแบ่งของให้แม่กิน
It's good though.
อือฮึ Are you right? Then it's salt. ขาดเกลือไปหน่อยนึง ต้องเติมเกลือลงไปอีกนิดนึง เดี๋ยวรอเด็กๆกินข้าวเสร็จแล้วแบบก็จะ
It's four out of five.
รีบไปรับย่าจ้ะ ตอนนี้ใกล้จะถึงบ้านพี่สาวบิลลี่แล้วจ้ะ แววมารับย่าเนาะ บ้านพี่สาวบิลลี่จะอยู่ในป่าจ้ะ แต่บ้านแกอยู่ในตัวเมืองนะ บ้านพี่สาวบิลลี่อะ แต่ว่าตรงไอ้หมู่บ้านที่แกอยู่อะจะเป็นแบบป่าหน่อยๆจ้ะ ถึงเราจ้ะบ้านพี่สาวบิลลี่ ย่านั่งรอ <laughs> ถึงแล้ว ย่าอยู่นู่น Hi Mom.
I got all kinds of stuff. I went grocery shopping.
Okay. Is that your <laughs> เดี๋ยวให้ดูย่าจ้ะ
Uh-oh.
ย่าขน ของใส่
Are we gonna be able to fit all this?
อ่าโอเค hold on. เดี๋ยวเราจะต้องปรับเบาะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ให้ดูหมู่บ้านจ้ะ
Is that it? That's it. Okay, take your water.
ย่ามานอนอาทิตย์เดียวบ้านพี่สาวขนของไปอย่างเยอะเลย
You're gonna need it.
Mom, this one. เสร็จแล้วจ้ะที่นี่ก็ขับรถกลับบ้านแล้ว
All right, happy birthday.
ตอนนี้เป็นคืนวันศุกร์จ้ะตอนสี่ทุ่มแบวก็น้องอลิเซียก็เลยเดินลงมาหาขนมกินกัน เราจะขึ้นไปนั่งดูทีวีอยู่บนบ้านแล้วก็จะ ดูว่าเราจะดูหนังเรื่องอะไรกัน เดี๋ยวเรามาหาขนมกันจ้ะว่า เด็กๆเขาอยากกินขนมอะไร เดี๋ยวเราจะอบป๊อปคอร์นให้ลูกจ้ะ เราจะอบป๊อปคอร์นอ้าร่ำรวย เดี๋ยวเอาขนมยูโรพาสต้าให้น้องเจนาต้าด้วย
Um,
ชัว
two.
พอยังลูก Is that enough?
Uh, can you get the Hi-Chew
ฮะ
uh bag?
เดี๋ยวเอาขนมขึ้นไปให้เด็กๆจ้ะ เขาจะกินขนมแล้วก็ดู ทีวีดูหนังกัน เนี่ยจ้ะป๊อปคอร์นเราจะใส่เข้าไปในอ่า ไมโครเวฟสองนาทีจ้ะ เนี่ยเอาตั้งอย่างนี้เลย สองนาทีกับสิบห้าวิ แค่นั้นจ้ะเราก็เซ็ต เสร็จแล้วเราก็จะเอามาใส่ใน กระป๋องเราก็ไปนั่งดูทีวีกันจ้ะ เสียงป๊อปคอร์นจ้ะ เสียงอย่างดังเลย สุกแล้วจ้ะ สองนาทีกับสิบห้าวิ เดี๋ยวก็จะมาใส่ในกระป๋องนะ เขย่าก่อนจ้ะ อืม แล้วก็มาแกะถุงออกเลยต้องระวังจ้ะเพราะว่าในถุงอะยังร้อนๆอยู่เลย ใส่ในกระป๋อง น้องอลิเซียจะใส่เนยลงไปจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวเราไปนั่งกินดูทีวีกันเดี๋ยวตามเราไปเลยจ้ะ
Oh, oh, where I go?
เอา เดี๋ยวมากินขนมด้วยกันจ้ะมีป๊อปคอร์น ขนมปูไทยของน้องเจนาต้าแล้วก็มียูโรเค้กน้องเจนาต้าชอบมากๆเลยยูโรเค้ก ส่วนน้องอลิเซียชอบกินขนมสาสาหร่ายจ้ะ ของเราก็จะกินขนม เก็บกุ้ง เดี๋ยวเราก็ลูกๆก็จะไป นั่งกินขนมแล้วก็นอนดูทีวีกันจ้ะเพราะว่าพรุ่งนี้เด็กๆเขาตื่นสายกันได้จ้ะ ขอบคุณจ้า
ขอบคุณจ้า
ขอบคุณทุกๆคนนะจ้าที่เป็นกำลังใจให้แหววแล้วก็ครอบครัวแหววมาตลอดคลิปวิดีโอคลิปนี้แหววก็ขอจบเพียงแค่นี้จ้ะไว้เจอกันคลิปต่อไปจ้ะสวัสดีจ้า บ๊ายบาย
Bye. Bye.
เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันที่คลองถมจ้ะแหววจะพาไปเดินตลาดนัด